เรื่องต่อไปเดี๋ยวคงไปพูดถึงข่าวคราวในตลาดซื้อขายเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งหลายคนก็คงจับตามองในดีลล่าสุดที่เรากำลังจะได้ตัวมานั่นแหละนะครับนั่นก็คือดีลของซานโดโตนาลี่นั่นเองนะครับซึ่งซานโดโตนาลี่เนี่ยโอเคมีข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าทีมให้ความสนใจแล้วก็ ยื่นข้อเสนอจำนวน70ล้านยูโรให้กับ AC มิลานได้พิจารณาไปเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดก็คือตกลงเรื่องรายละเอียดส่วนตัวอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าณเวลานี้โตนาลี่กำลังรับใช้ทีมชาติอิตาลีชุด U21 อยู่มันก็เลยทำให้ กระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องรอให้โตนาลี่เองก็รับใช้ทีมชาติในทัวร์นาเมนต์นี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนในเรื่องของการตรวจร่างกายหรืออะไรเงี้ยโอเคบางแหล่งอาจจะบอกว่าตรวจร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ผมยังมองว่าโอเคมันยังเหลือรายละเอียดอะไรอีกเล็กๆน้อยๆแหละที่ยังต้องเคลียร์ยังต้องตกลงกันแต่ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มันยังไม่ได้ done deal อะในเมื่อยังไม่ได้ชูเสื้อแต่ว่าถ้าดูจากแนวโน้มหรือดูจาก ความเคลื่อนไหวที่มันออกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คงจะไม่มีอะไรพลิกล็อกเราน่าจะได้ตัวซานโดโตนาลี่เพียงแต่มันยังไม่เป็นทางการแค่นั้นเองนะฮะฉะนั้นก็ต้องอดใจรอกันอีกสักพักหนึ่งเพราะว่า ต้องรอให้เขา ทำภารกิจของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวคงจะมาเปิดตัวกับสโมสร ผมว่าน่าจะสัปดาห์อาจจะประมาณสัปดาห์หน้าตอนแรกหลายคนคาดว่าอาจจะเป็นสัปดาห์นี้แต่ผมยังคิดว่าสัปดาห์นี้อาจจะยังไม่เปิดตัวเต็มที่อาจจะบอกว่าอ่ะเซ็นเรียบร้อยเลยเหมือนตอนที่บูโน่อ่ะตอนที่บูโน่มาอยู่กับเราตอนนั้นบูโน่ก็ไปรับใช้ทีมชาติพอดีแล้วก็เซ็นกันตรงนั้นแล้วค่อยมาเปิดตัวกับสโมสรอีกทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนั้นเผื่อแฟนๆใจร้อนอะไรประมาณนั้นนะฮะอย่างหนึ่งก็คือรอให้ตลาดอิตาลีเขาเปิดด้วยเพราะตลาดอิตาลีเขาเปิด1กรกฎาคมนะครับซึ่งมันก็เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นแหละฉะนั้นอดใจรอกันอีกนิดหนึ่งกันแล้วกันส่วนเรื่องค่าตัวนะครับก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่า70ล้านยูโรก็ประมาณ60ล้านปอนด์บวก add-on อีก5ล้านยูโรก็ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขอะไรต่างๆจะเป็นยังไงนะครับก็อาจจะลงเล่นครบ assist เท่านี้ยิงเท่านี้อะไรประมาณนี้ก็จะได้โบนัสเพิ่มอีกนิดนึงส่วนค่าเหนื่อยเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะได้รับประมาณ 130,000 ถึง 140,000 ต่อสัปดาห์ปอนด์นะหน่วยเป็นปอนด์นะครับสัญญาเซ็นกัน6ปีนะฮะถึงปี 2029 อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆที่ ตกลงกันกับโตนาลี่นะครับทีเนี้ยสิ่งที่หลายคน รอต่อจากนี้ก็คืออ่ะในเมื่อได้ตัวโตนาลี่มาแล้วเนี่ยเอ็ดดี้จะวางแผนให้โตนาลี่เล่นแบบไหนเล่นยังไงอ่ะ ทีเนี้ยผมจะอธิบายอย่างนี้กันแล้วกันนะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หลาย หลายทางเหมือนกัน ทางแรกไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อาจจะมายืนในตำแหน่งหมายเลข 6 ก็คือตำแหน่งกลางรับในระบบของเรา แล้วก็ดันเอาบรูโน่ไปเล่นเป็นเบอร์ 8 ในมิดฟิลด์กราบขวากราบซ้ายจะเป็นโจลินตันหรือเป็นวิลล็อกก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วเราก็อยากจะเห็นบรูโน่เล่นในบทบาทที่ตัวเองถนัดมากขึ้น เพราะด้วยตำแหน่งของโตนาลี่โอเคเขาสามารถเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับได้นะครับ เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับได้ แต่ต้องบอกอย่างนี้ ผมไปอ่านบทความของ The Athletic มานะครับเขาก็สรุปออกมาได้น่าสนใจทีเดียว คือด้วยความที่ว่าโตนาลี่ ตอนที่เขาเล่นกับมิลานเนี่ยตอนที่เขาเล่นกับมิลานเนี่ย มิลานใช้ระบบ 4-2-3-1 โดยใช้เป็นกลางรับ 2 คน โตนาลี่ก็จะเล่นคู่กับมิดฟิลด์ตัวรับอีก 1 คนที่เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นการที่โตนาลี่จะเล่น มิดฟิลด์ตัวรับในระบบคนเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาหรือเปล่า เพราะด้วยความที่มิลานไม่ได้ใช้ระบบมิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวอ่ะมันก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเส้นหนึ่งถ้าจะเล่นในระบบนี้ในระบบเดิมที่เป็นระบบของเรา 4-3-3 มิดฟิลด์3คน แล้วโตนาลี่มายืนข้างล่าง มันก็ต้องใช้เวลาในการปรับชั้นนิดหนึ่งฉะนั้นมันก็เป็นที่มาว่า อาจจะเป็นในทางเลือก ที่2ถ้าทางเลือกที่ 2 ที่ผมมองก็คือแผนเดิมแหละ 4-3-3 แต่โตนาลี่ จะขยับมาเล่นในตำแหน่งของลองซาฟคือมิดฟิลด์กราบขวา ลองไปดูใน ทีมชาติอิตาลีU21 ที่เล่นยูโรเนี่ย อิตาลีก็ใช้ระบบมิดฟิลด์3คน โตนาลี่ไม่ได้ยืนตรงกลางนะ โตนาลี่ยืนมิดฟิลด์กราบขวา ก็คือตำแหน่งของลองซาฟเลย และด้วยสไตล์การเล่นของเขาโอเคเขาเล่นกลางรับแต่เป็นกลางรับที่เล่นในสไตล์ที่ ใกล้เคียงกับลองซาฟของเรามาก ฉะนั้นผมก็เลยมองว่าจริงๆเอ็ดดี้การที่เอ็ดดี้ไปเซ็นซานโดโตนาลี่มาเนี่ยไม่ได้หมายความว่า มันยังไม่ได้ด่วนสรุปว่าเขาจะเอาโตนาลี่มาเล่นเบอร์ 6 อาจจะเอาโตนาลี่ไปเล่นเบอร์ 8 ก็ได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมทีมถึงไม่มีข่าวกับนิโคโลบาเลล่ามาก่อนหน้านี้ เพราะนิโคโลบาเลล่าก็มีความเป็นเบอร์ 8 มากกว่า ทางเลือกที่ 2 ที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเรายังใช้ระบบเดิมคือ 4-3-3 ตัวของโตนาลี่ก็จะไปเล่นเป็นมิดฟิลด์กราบขวาแทนที่ของลองซาฟก็สลับกันไปคนนึงอาจจะเล่นในลีกคนนึงจะเล่นในบอลถ้วยหรือบอลแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรก็ว่าไปอะไรประมาณนั้น ทีนี้นี่คือทางเลือกที่ 2 แต่ทางเลือกที่น่าสนใจคือทางเลือกที่ 3 ทางเลือกที่ 3 เนี่ย ได้ความที่โตนาลี่ ก็เล่น มิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนกับมิลานมา จะเป็นไปได้ไหมถ้าเอ็ดดี้จะเปลี่ยนจาก 4-3-3 มาเล่นเป็น 4-2-3-1 โดยให้โตนาลี่ยืนเป็นกลางรับคู่กับบูโน่กิมาไลช์ไปเลย แล้วก็ข้างหน้าอาจจะเป็น มิกกี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคนใหม่ที่จะเสริมเข้ามา สมมุติโซบอสไลหรือแมดดิสันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน อันนี้คือ 3 ทางเลือกที่ผมมองว่าอ่ะถ้าเราได้โตนาลี่มาแล้วเนี่ย จะเอาเขาไปยืนตรงไหนดี แต่แน่นอนแหละว่าเราจะได้เห็น เขายืนหรือว่าลองทดลองระบบเนี่ยก็คือในช่วง pre-season เพราะยังไงก็คงจะมาก่อนช่วง pre-season อยู่แล้วนะครับก็คงได้เห็นเอ็ดดี้ได้ลองแท็กติกหรือว่าเขา จะปรับตำแหน่งการยืนยังไงจะเล่น 4-3-3 เหมือนเดิมไหมหรือจะเปลี่ยนแผนมาเล่นเป็น 4-2-3-1 หรืออาจจะเป็นแผนอื่นก็ได้นะครับที่เราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้นึกถึงเพราะด้วยความที่เอาจริงเอ็ดดี้ก็เป็นคนที่คาดเดาอะไรได้ยากอยู่แล้วนะ ฉะนั้นเราก็คงต้องรอดูในช่วง pre-season กันอีกทีอันนี้คือสิ่งที่ มองนะผมมองอย่างนี้นะว่าถ้าโตนาลี่มาแล้วจะไปเล่นตำแหน่งตรงไหนได้บ้างแต่แน่นอนว่าการมาของเขาอะผมเชื่อเลยว่าอย่างสิ่งหนึ่งที่เชื่อได้เลยคือเขาสามารถเข้ามายกระดับทีมได้อย่างแน่นอนแล้วก็จะทำให้แดนกลางก็มีการแข่งขันกันมากขึ้น อ่ะทั้งโจลินตันทั้งลองซาฟหรือแม้แต่บูโน่อ่ะมันก็ต้องพยายามทำผลงานให้ดีเพื่อที่จะชนะใจเอ็ดดี้ให้ได้อย่างที่เราเห็นเลยว่าต่อให้แบบยูเซ็นสัญญามาแพงมากน้อยขนาดไหนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เขาเอ็ดดี้จะการันตีตำแหน่งตัวจริงให้ทุกคนดูอย่างบูโน่เข้ามาตอนแรกก็ไม่ได้เป็นตัวจริงเลยก็ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองต้องพยายาม ทำผลงานให้ชนะใจเอ็ดดี้ถึงจะได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคือเข้ามา จะเข้ามาด้วยค่าตัวเท่าไหร่ก็ตามจะ10 ล้านหรือจะ70 ล้านอ่ะทุกคนเท่ากันหมด เพราะสุดท้ายแล้วเขามองที่ผลงานไม่ได้มองที่ค่าตัว <laughs> มันก็ต้องไปพิสูจน์อะไรกันอีกทีหนึ่งอันนี้คือเรื่องราวของโตนาลี่ที่เอามาแชร์กันนะครับ